วิธียกเลิกการสมัครสมาชิกรายเดือนนะคะ ของแบบตามแอปต่างๆ ใช่ไหมที่อย่างเช่นเราสมัครแอปดูหนังแล้วแบบมัน200กว่าบาทต่อเดือนอย่างเงี้ยแล้วทีนี้พอเราสมัครแล้วมันชอบต่ออัตโนมัติให้เองนะคะ แต่ว่าเราไม่อยากให้มันต่อให้ของ iPhone ไปดูกันเลย อย่างแรกเข้าไปที่การตั้งค่าก่อน เสร็จแล้วก็เข้าไปตรง ชื่อของเรานะคะ ตึง เสร็จแล้วเราไปที่การสมัครสมาชิก ตืด ทีนี้อันนี้เราเพิ่งสมัครโมโนแม็กไปใช่ไหมคะ 2 เดือน แล้วเราอ่ะอยากจะสมมุติว่าหลังจาก 2 เดือนเนี้ยก็คือไม่เอาแล้ว ก็เข้าไปแล้วก็แค่ กด อันนี้เราอาจจะเลือกเปลี่ยนเป็นรายปีอะไรอย่างงี้ก็ได้ แต่ว่าถ้าเรากดยกเลิกการรับสมัครรับ เราก็จะไป กดตึ้ง แล้วก็เขาบอกว่าหากคุณยืนยันที่จะสิ้นสุด ยังสามารถเข้าถึงอันนี้เพราะว่าจ่ายตังไปแล้ว แล้วเราก็กดยืนยันได้เลย ตึง เพียงแค่เท่านี้นะคะ เราก็ไม่ต้องกระวนกระวายแล้วว่าเฮ้ยเดี๋ยวบัตรมันจะตัดเราอีกเมื่อไหร่นะคะ แล้วเราก็สามารถซื้อแบบการใช้แอปอะไรได้อย่างสบายใจมากขึ้น ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เพจ Araya Story แล้วก็ YouTube Araya Psk ด้วยนะคะ บ๊ายบาย